ฝันไป คงทำได้ทุกอย่าง โลกแห่งความฝัน ยังสวยงามดังมายาในหัวใจ เมื่อตื่นจากฝัน คงไม่ง่ายได้อย่างที่เคยฝันไว้แต่ต้องทำใจยอมรับความเป็นจริงสิ่งที่ทุกคนเจอก็ลับก็เชิญก็คือทุกข์และปัญหาเรียงเข้ามา รับมือมันให้ไว้ ต้องสู้ทนจน กว่า
เอา ทำตามสิจ้าเม จะมาหัวเราะอะไรอยู่ได้ล่ะนี่มันคือการ warm up ใบหน้าเป็นการเตรียมพร้อมก่อนทำการแสดง
ก็
เอา
โทษนะคะครูคะแต่ การทำหน้าประหลาดประหลาดอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับการแสดงตรงไหนอะคะ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำพูดสิ
ชามเขียวความเช้าความค่ำคืนนี้ค่ะ
แน่เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยแหละเพราะว่าเราไม่ได้ warm ถ้าเกิดเรา warm ก่อนนะกล้ามเนื้อเรามันก็จะตื่นตัวนี่เพราะไม่ได้ warm ไงไม่สามารถควบคุมปากไม่สามารถควบคุมกล้ามเนื้อได้พูดไม่ได้
อ๋อค่ะ
เกี่ยวยัง
นั่น ค่ะนั่น
warm
ครูคะ
ฮะ
ครูลองพูดให้ฟังหน่อยสิคะ
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำ
เร็วกว่านี้
ชามเขียวคว่ำเช้าชามขาวคว่ำค่ำชามเขียว ช่างมันเถอะเพราะมันไม่ใช่สิ่งที่สำคัญลืมมันไปเลยสิ่งที่สำคัญที่สุดตอนนี้ในการแสดงก็คือเรื่องของ ความเชื่อ <laughs> ถูกต้อง ก่อนที่เราจะทำการแสดงให้คนอื่นดูการแสดงของเราเนี่ยเขาจะเชื่อได้เนี่ย เราต้องเชื่อในตัวของเราก่อน
ค่ะ
ถูกต้อง
อุ้ย ครูคะครูเป็นอะไรอะคะ
เป็นพัดลม นี่ไงปุ่ม นี่ก็คือใบพัด
อ๋อ
อย่า เดี๋ยวพัดลมพัดตัดมือขาดเลย
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเมย์นั่งดูแล้วกันนะคะ
โอ้โห ปลั๊กหลุดเลยพัดลมหยุดการทำงาน
อุ้ย ขอโทษค่ะ
นี่เห็นไหม แค่นี้นิดๆหน่อยๆเองนะเมย์ยังเชื่อแล้วใช่ไหมว่าครูเนี่ยเป็นพัดลมจริงๆ
ค่ะ ครูคะ
ฮะ
แล้วที่เสียบปลั๊กมันอยู่ตรงไหนอะคะ ที่ยังถืออยู่
ไม่ได้เสียบปลั๊กเหรอ อ้าว
เสียบตรงไหนดีอะคะ
ฝันไป คงเป็นได้ทุก